วิธีเผาแกบที่ง่ายที่สุดก่อนครับเอาแบบง่ายๆบ้านๆก่อนนะครับ 1ท่อควันออก ทำยังไงก็ได้ให้มันสูงกว่าท่อทางเข้านะครับ แผ่นเหล็กหรือแผ่นสังกะสีหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเหล็กที่มันไม่ไหม้ไฟ หาก้อนหินหรือก้อนอิฐเอามาวางรองเอาไว้ เพื่อที่เราจุดไฟแล้วเอาแผ่นเหล็กวางลงไปแบบนี้ นะครับไม่ให้แกบมันไปโดนไฟโดยตรงนะครับ ร้อน <laughs> ใส่ฟืนหรือถ่านก็ได้นะครับฟืนหรือถ่านเนี่ยมันต้องพอดีกับกองแกบนะครับอย่าให้ฟืนหรือถ่านหรือความร้อนที่เราจุดเนี่ยหมดก่อนที่แกบมันจะไหม้หมดนะครับถามว่าเยอะแค่ไหน รู้ได้ยังไง ประสบการณ์ครับพี่เผาสัก 2-3 รอบพี่ก็จะรู้เอง แล้วก็ วางแบบนี้ อย่าเพิ่งโรยข้างบนนะครับ รอให้ ฟืนมันติดดีๆก่อนแล้วค่อยใส่ข้างบนยิ่งไฟโดนแกบโดยตรงมากเท่าไหร่มันก็เป็นเท่าเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าวิธีนี้มีควันนะครับมีควัน ส่วนเตาที่ทิศวันบอกว่าเผาแล้วไม่มีควันทิศวันใช้เตาแบบ gasifier ตอนนี้รอปูนทนไฟอยู่นะครับรอปูนทนไฟมาก่อนจะทำให้ดูนะครับ ข้างหน้าเอาสังกะสีหรือว่าท่อเหล็กนะครับมาม้วนแล้วใส่เข้าไป ใต้แผ่นเหล็ก เพื่อที่จะเป็นรูอากาศเข้านะครับอากาศก็จะเข้าตรงนี้จุดข้างในแล้วก็ออกตรงนู้นนะครับ การเผาแบบนี้มันใช้วัสดุอุปกรณ์น้อยจริงแต่ว่าเราต้องเติมฟืนกับไฟให้เหมาะสมแล้วก็ต้องมาคอยกลับหน้าด้วยนะครับก็คือข้างล่างมันจะเป็นแกบดำก่อนสักพักพอใกล้จะหมดแล้วแล้วก็กลับ เอาข้างนอกเนี่ยใส่เข้าไปข้างในนะครับคือต้องดูแลหน่อยงั้นเถอะนะครับ แต่ถ้าเป็นเตาแบบ gasifier คือไม่ต้องดูแลมาก ความเร็วในการเผาขึ้นอยู่กับไฟในนี้นะครับถ้า กองฟืนกองไฟมันใหญ่มันก็จะเผาได้ไวนะครับถ้าฟืนน้อยก็จะเผาได้ช้า อย่าเขี่ยตุ้มเข้าไปรอบเดียวนะครับเพราะว่าแกบมันจะไหลเข้าไปโดนฟืนแล้วมันจะดับ ตอนนี้ก็ปล่อยเข้าไหม้ก่อนนะครับ รอให้ไหม้ลามมาข้างนอกนิดนึงก่อนแล้วค่อยกบ สังเกตรอบข้างๆเนี่ยติดไฟแล้วนะครับแสดงว่า ฟืนอ่ะ มันติดไฟได้ที่แล้วแล้วก็ คุมข้างบนหมดเลยนะครับ คุมแบบนี้ พอเราคุมแบบนี้เสร็จปุ๊บควันก็จะออกข้างหลังจนหมดนะครับ เราก็กวาดขึ้นไป ของทิศวันเองนะครับ ใส่ฟืนประมาณนี้ทิศวันก็จะใส่แค่ 3-4 ถุง ใส่แกบแค่ 3-4 ถุงก็พอนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ทำระบบเติมฟืนได้มันก็จะดีมากนะครับ แต่สังเกตไหมมันมีควันมันยังมีควันอยู่นะครับ มันก็ รบกวนชาวบ้านถ้าเกิดเผาในที่ห่างไกลก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเผาในที่ชุมชนนะพอเผาแกลบเสร็จเรียบร้อยนะครับมันเป็นแกลบดำแล้วทิดวันก็จะใช้น้ำดับเลยนะครับ ใช้น้ำดับก็มันก็ไวขึ้นแล้วก็เป็นการล้างด่างไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเผาแกลบเนี่ยมันก็จะมีขี้เถ้าด้วยถ่านก็จะเป็นด่างด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไปผสมกับดินปลูกที่มันเป็นด่างอยู่มันเป็นกลางอยู่แล้วอ่ะ ดินมันก็จะเป็นด่างจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างออกก่อนนะครับ ล้างด่างออกก่อน คือเราเอาน้ำล้างเนี่ยได้ประโยชน์2อย่างเลยก็คือดับแกลบไวขึ้นแล้วก็ ล้างด่างออกด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปใส่แบบดินที่ผ่านการทำอ้อยทำมันมานานๆน่ะ ดินมันเริ่มเป็นกรด ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ รอให้มันเย็นแล้วก็เอาไปใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทิดวันน่ะเอาไปผสมกับหน้าดิน ผสมกับดินปลูกนะครับ ก็ต้องล้างด่างออกก่อน นี่คือความยุ่งยากของการที่เราเผาแบบง่าย ๆนะครับ ก็คือเผาว่าเผาง่าย แต่เวลาล้างเวลาเก็บเนี่ยมันยากนะครับ เดี๋ยวรอสัก 2-3 วันปูนทนไฟของทิดวันจะส่งมานะครับ แล้วเดี๋ยวทิดวันทำให้ดูเผาในถังที่ไร้ควันด้วยนะครับ แล้วก็เก็บง่ายทำความสะอาดง่ายกว่านี้นะครับ กดติดตามทิดวันทันเกษตรเอาไว้ด้วยนะครับ กับการเผาแกลบดำสวัสดีครับ